สวัสดีนะคะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็จะมา เรียนต่อนะคะ ใน หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่หนึ่ง การผจญภัยของสุดสาคร เมื่อวานนี้นะคะ ครูก็ได้สังเขปเรื่องแล้วก็ เล่าเรื่องพร้อมกับ เขียนข้อคำถามให้นักเรียนเพื่อตอบลงในสมุดไปยี่สิบเก้าข้อ วันนี้นะคะ เอ่อ เราจะมาเรียนต่อกันในหน้าที่สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เป็นข้อคำถามข้อที่สามสิบ นะคะ ให้นักเรียนอธิบายลักษณะของ ชีเปลือยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ก่อนที่เราจะไปทำ ข้อคำถามข้อที่สามสิบเนี่ย เราก็มาเรียนกันก่อนว่าชีเปลือยเนี่ยเขามี ลักษณะ รูปร่างหน้าตายังไงกันนะคะ ดูตรงนี้จะกล่าวความพราหมณ์แขกซึ่งแปลกเพศ อยู่เมืองเทศแรมทางที่กลางหน ครั้นเสียเรือเหลือหลายไม่วายชน เขาพูดถึง ชนชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์ ไม่ว่าจะเป็นแขก อยู่เมืองเทศก็คืออยู่ต่างประเทศอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ แรมทางที่กลางหนก็คือเดินทางมาต่างบ้านต่างเมือง ถ้าเสียเรือก็คือเรือร่ม นะคะ แล้วก็ยังไม่ตายวายชน นี้แปลว่าตายเนาะ ขึ้นอยู่บนเกาะพนมในยมนา พวกคนที่รอดรอดตายเหล่านี้ก็จะขึ้นมาอยู่บน เกาะ เกาะชื่อว่าเกาะพนม นะคะ ที่อยู่กลางน้ำ ไม่นุ่งห่มสมเพศเหมือนเปรตป่า คนคนนี้มีลักษณะแปลกๆก็คือ ไม่ยอมใส่เสื้อผ้านะคะ เหมือนกับ เปรต ตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบเนาะ บอกว่าไม่ใส่เสื้อผ้าเหมือนกับเปรต ตรงนี้เป็นอุปมา นะคะ เป็นการเปรียบเทียบ เสร็จแล้วต่อไปเป็นคนเจ้าเล่ห์สุดแสนมุสา มุสาก็คือ ขี้โกหก ใครเป็นคนมุสาบ้างไม่ดี นะคะ บอกว่าคนคนนี้เสื้อผ้าก็ไม่นุ่งไม่ใส่ ขี้โกหกด้วย ทำเป็น ทีชีเปลือย เฉื่อยเฉื่อยช้า ไม่กินข้าว ไม่กินปลา กินข้าว กินเต้าแตง แกล้งทำตัวเป็น คนถือศีลเป็นชีเปลือยเสื้อผ้าไม่ใส่ไม่กินข้าวไม่กินปลา เนาะ ต่อไป พวกสำเภาเลากาก็พาซื่อชวนกันถือผู้วิเศษทุกเขตแขวง บอกว่า พวกชาวลังกาที่มากับเรือสำเภาเนี่ยพอมาเจอเจ้าชีเปลือยเนี่ย ก็ซื่อนะคะพากันนับถือกราบไหว้ ชีเปลือยคนนี้ คิดว่าขาดปรารถนาศรัทธาแล ไม่ตกแต่งตั้งแต่คิดอนิจจา ใครขัดสนบนบานการสำเร็จ แม้เมื่อแท้เท็จ ถือว่าวิชาขลัง คนมาก่อกุ ดี ให้หยุดยั้ง นับถือทั้งธรณีเรียกชีเปลือยนะเขาบอกว่าไอ้คน แก้ผ้าคนเนี้ยนะ พอเวลาใครมาบนบานศาลกล่าวได้สำเร็จ เขาก็เลย เหมือนกับ ศรัทธาเหมือนกับเชื่อมาสร้าง กุฏิให้นะคะก่อกุฏิให้ ให้อยู่นะคะแล้วก็เรียกไอ้เจ้าคนแก้ผ้านี่ว่าชีเปลือย ส่วนชายปลอม พร้อมหมด ไม่อดอยาก มีโยมมากเหมือนหมายสบายเรื่อย จนหนวดงอกออกขาวดูยาวเฟื้อย ทั้งผมเลื้อย ลากส้นอยู่คนเดียว บอกว่า เจ้าชีเปลือยเนี่ยพอมีคนมานับถือมากๆเข้านะคะก็อยู่สบายมีบ้านให้อยู่มีกุฏิให้อยู่ นะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้หนวดที่งอกออกมาเนี่ยขาวยาวนะคะแล้วก็ ผมก็ไม่ตัดนะปล่อยให้ผมเนี่ยยาวจนลากส้นเท้าเลย นี่คือ ลักษณะของชีเปลือยนะไว้ผมยาวปล่อยหนวดยาวแก้ผ้าไม่นุ่งผ้า นะคะ ต่อไป คำถามที่สามสิบเอ็ดถามว่าชีเปลือยแปรงฟันหรือไม่จงยกยกกลอน มาประกอบคำตอบให้ชัดเจนนะคะ อ่ะเรามาต่อกันนะ กุมาราม้าทรงมาตรงเกาะเห็นละเมาะไม้พุ่มชอุ่มเขียว ที่เงื้อมเขา เสาหง ใส่ธงเทียว กุดีเดียว ดูหลังคาช่อฟ้าเฟื้อย สำคัญว่าดาวบทปรากฏเก้า จะแวะหาให้สบายคอหายเหนื่อย จึงขับม้ามากุฎีเห็นชีเปลือยยังหลับเลื่อยรูปร่าง บอกว่า สุดสาครนะคะ พอ ขี่ม้านิลมังกรมาเนี่ยก็ เห็น กุฏิกุฏิก็คือเป็นบ้านเล็กๆเป็นที่พักสำหรับนักบวชอะเนาะนะคะเห็นกุฏิอยู่ก็คิดว่ามีฤาษีอยู่ก็จะแวะมาหามาพักผ่อนมาพูดคุยให้สบายใจให้หายเหนื่อยนะคะแต่พอ ขี่ม้ามาถึงเนี่ยก็เห็นชีเปลือยเนี่ยนอนหลับมีรูปร่าง โคร่งคร่าง โคร่งคร่างคือแบบ แขนขายาวเก้งก้างอะไรเงี้ยเนาะ นอนหลับอยู่ อ่ะต่อนะไม่นุ่งผ้าคากรองคองหนังสือ หนังเสือประหลาดเหลือ โล่งโต้ง โมงพงขัน หน้าเหียนราก ปากมีแต่ขี้ฟัน กรนสนั่น นอนร้ายเหมือนป่ายปีน เป็นไงตรงนี้อ่านแล้ว อีไหม ทำไมคะ สุสาครก็มองดูว่าเอ๊ะ พระดาบสพระฤาษีคนนี้เนี่ยแปลกจังเลยไม่ใส่หนังเสือ นะแก้ผ้าร่อนจ้อนเลยแล้วก็มองแบบกำลังนอนอ้าปากอยู่มองเข้าไปในปากก็มีแต่ เห็นแล้วก็อยากจะอ้วกค่ะเหียนรากก็คือแบบอยากจะอ้วกออกมาเพราะว่าในปากของชีเปลือยเนี่ยมีแต่ขี้ฟันไม่เคยสีฟันเลยแล้วก็นอนกรนเสียงดังลั่นนะคะ สุสาครก็วิเคราะห์ดูต่อประหลาดใจ ยายหนอไม่นุ่งผ้า จะเป็นว่า ไปหรือว่าถือศีล หนวดถึงเข่าเข่าถึงนมผมถึงตีน ฝรั่งจีน แขกไทยก็ใช่ที อันนี้คือลักษณะของชีเปลือยที่ สุสาครมองเห็นเนาะว่าโอ้โห มันไว้เผ้าไว้ผมเนี่ยยาวไปหมดเลยนะคะ หนวดหนวดก็คือตรงนี้นะหนวด หนวดอยู่ตรงนี้นะคะหนวดเนี่ยยาวไปจนถึงเข่า เพลา เพลาก็คือตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้นะคะเพลาอะยาวมาถึงนม ส่วนเส้นผมของชีเปลือยเนี่ยก็ยาวไปจนถึงเท้าเลยนะคะมองดูแล้วจะเป็นฝรั่งก็ไม่ใช่จะเป็นแขกก็ไม่ใช่ นะคะ อ่ะสุสาครทำยังไงต่อนะคะ หัวร่อพรางทางคิดผิดประหลาดหรือปีศาจยมทูตไอ้พูดผีจึงร้องปลุกลุกขึ้นหวาตาคนนี้ถ้าไม่มีหรือไม่นุ่งดูลุงลังสุสาครนี่ก็ร้ายเหมือนกันนะ ก็ไปร้องปลุก อิตาชีเปลือยคนนี้อ่ะตื่นตื่นตื่นนะทำไมไม่นุ่งผ้านะคะสุสาครก็ถาม ทีนี้ชีเปลือยพอตื่นขึ้นมายังไงล่ะ ฝ่ายชีเปลือยเมื่อยม้อยไปหน่อยหนึ่ง ลุกทะลึ่งเหลียวหาข้างหน้าหลัง เห็นฤาษีกระจิริตให้คิดชัง ขี่ม้ามังกรหางเหมือนอย่างงู พอชีเปลือยตื่นขึ้นมาก็เห็นฤาษีตัวน้อยๆก็คือสุสาครนั่นเองนะคะ ก็แบบเกลียดขี้หน้ามองเห็นแล้วก็เกลียดขี้หน้าเลยนะคะ ขี่ม้ามาม้าก็รูปร่างแปลกๆมีหางเหมือนกับงูด้วย ให้คิดกรามถามว่ามาแต่ไหน ธุระไร หรือฤาษีมุนีหนู ไอ้ที่ขี่อะไรจะใคร่รู้ เขม้นดู เดือดใจอยู่ในที ชีเปลือยก็ถาม นะคะ ว่าอ่ามาจากไหนมีธุระอะไรเหรอพ่อฤาษีน้อยนะ แล้วไอ้ที่ขี่มาน่ะมันคืออะไร นะคะ กุมารา กุมาราก็คือ สุสาครเนาะ กุมาราว่าท่าน บอกเรา ออกก่อน ยายมานอนแก้ผ้าหน้าบัดสี หรือผ้าผ่อนท่อนสบายนั้นไม่มี ไม่ขูดขี้ฟันบ้างหรืออย่างไร อันนี้เด็กสามขวบยังรู้เลยเนาะว่า ชีเปลือยซกมกนะ ไม่ยอม ไม่ยอมแปรงฟันนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ หน้าบัดสี หน้าอายนะคะ ชีเปลือยพอได้ยิน สุสาครพูดดังนั้นก็เลย ตอบไปนะคะ ว่าชีเปลือยฟังนั่งขัด สมาธิพับ แสนสับปรับปริ้นปลอกบอกนิสัย เราตัดขาดปรารถนาไม่อาลัย ด้วยเห็นภัยวิปริตอนิจจัง ชีเปลือยก็แถไปไกลเลยก็บอกว่าเราตัดขาดทั้งโลกแล้วนะ เราไม่กังวลอะไรกับทางโลกแล้ว ร่างกายเนี่ยเหมือนกับ ที่หมักหมมของเชื้อโรค เป็นสิ่งสกปรก เป็นที่พยุง กับว่าอะไร เป็นซากศพเนี้ย เอ่อ จะปิดไว้เพื่ออะไร จะปิดบังไว้ก็ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องที่สมควรนะคะ เพราะว่า เอ่อ ชีเปลือยเนี่ยถือศีล นะคะ แล้วก็สละทาง โลกไปหมดแล้วนะคะ เอ่อ ก็เลยไม่ ไม่สนใจที่จะใส่เสื้อผ้า นะคะ ทีนี้ สุดสาครเนี่ย พอได้ยินชีเปลือยพูดอย่างนั้นเนี่ยนะคะก็เลยไม่สงสัยละ ลงมาจากหลังม้านิลมังกรนะคะแล้วก็ บอกว่าอ๋อท่านชีเปลือยท่านอย่า อย่าถือโทษโกรธข้าเลยนะตัวข้าเนี่ยขี่ม้ามาในน้ำก็เห็นมีคนอยู่บนเกาะเนี่ยก็เลยว่าจะแวะ หาอาหารกินนะคะ แล้วก็ สุสาครเนี่ยก็ด้วยความเป็นเด็กนะคะก็ เลยเล่าเรื่อง ของพระอภัยมณีเนี่ยนะคะ ให้กับ ชีเปลือยฟังแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ย จะ ไปตามหาพ่อนะแล้วก็ถามชีเปลือยอีกว่าเคยได้ยินเรื่องพ่อบ้างไหมรู้จักพ่อบ้างไหมนะคะชีเปลือยเนี่ยพอได้ฟังดังนั้นเนี่ย มันก็ รู้แล้วว่าโหไอเด็กน้อยตัวแค่นี้เนี่ยแต่กลับ ขี่ม้า ขี่ม้าแล้วก็วิ่งมาบนน้ำได้ถ้า ตัวเขาเนี่ยได้ไอ้ม้านิลมังกรตัวเนี้ยแล้วก็เอาไปขี่เล่นบนน้ำได้เนี่ยก็คงจะ เหมือนกับว่า คนคงจะ ลือไปทั่ว กรุงศรีอยุธยาเลยว่า ชีเปลือยเนี่ยเป็นผู้มีฤทธิ์มีวิชาอาคมนะคะ ทีนี้ อย่าลืมทำแบบฝึกหัด อย่าอย่าลืมตอบข้อคำถามครูนะคะ เมื่อกี้เขาถามว่าอะไรนะเพราะเหตุใดชีเปลือยจึงคิดว่าสุดสุดสาครมีฤทธิ์มาก นะคะแล้วก็ข้อสามสิบสาม ชีเปลือยหลอกสุดสาครว่าข้างหน้านั้นมีอะไร อ่ะ มาต่อ นะคะ ชีเปลือยเนี่ยพอคิดได้อย่างนั้นเนี่ยว่าสุดสาครเนี่ยมีฤทธิ์มากมีม้านิลมังกรที่สามารถเดินบนผิวน้ำได้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าแกล้งโกหกแกล้ง ปดไปว่า ทางข้างหน้าเนี่ยมันมี น้ำกรด ลึก เป็นเหวลึกนะคะเป็นเปลวไหลถ้า ไม่มีเวทมนต์เนี่ยก็จะข้ามไปไม่ได้นะคะจะต้องมี มนต์กลเวทวิเศษนะคะจึงจะข้ามไปง่ายโดยที่ไม่ตายนะคะ แล้วมนต์ที่จะสามารถข้ามน้ำกรดเนี้ย สุดสาครเรียนมาแล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้เรียนเนี่ยแล้วเดินทางไปเจอ เอ่อเหวเนี่ย ที่มีน้ำกรดเนี่ย ก็จะต้องตายนะคะ เพราะฉะนั้น จะต้องเรียนเวทมนต์เนี่ยให้เชี่ยวชาญก่อนจึงจะข้าม เหวน้ำกรดนี้ไปได้ สุดสาครเนี่ยด้วยความเป็นเด็ก ก็ เชื่อนะคะ เชื่อคำของ ชีเปลือยนะคะ ก็เลยขอให้ชีเปลือยเนี่ยช่วยสอนมนต์ข้ามน้ำกรดไปให้หน่อยนะคะ เจ้าชีเปลือยเนี่ยก็ เสร็จละ นะ หลงกลเราแล้ว นะคะ ก็ บอกสุดสาครว่า เดี๋ยว จะต้องไปเรียน มนต์น้ำกรดเนี่ยบนภูเขานะคะ ชีเปลือยก็คิดไว้ในใจแล้วว่าเดี๋ยวถ้าเดินไปถึงบนภูเขา ก็จะให้ม้านิลมังกรอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็ชีเปลือยก็จะ หลอกล่อเพื่อเอา ไม้เท้าวิเศษกับม้านิลมังกรมานะคะ ชีเปลือยก็ พูดจาหลอกล่อ นะคะ ให้ สุสาครเนี่ย ขึ้นไปบนบรรพตบรรพตก็คือ ภูเขานะคะให้เดินขึ้นไปภูเขาพอถึงปากปล่องช่องเหวเป็นเปลวโปร่งตลอดโล่งลึกล้ำเหลือกำหนดบอกให้นั่ง ประนมพรหมพจน์ วางไม้เท้าดาบทไว้ริมกายพอขึ้นไปถึงบนยอดเขาที่ปากเหวเนี่ย ชีเปลือยก็บอกให้ สุสาครเนี่ยนั่งลงแล้วก็พนมมือ นะคะส่วนไม้เท้าก็ไม่ให้เอาไว้ใกล้ตัวให้เอาไว้ ข้างๆตัว นะคะ ทีนี้ สุสาครเนี่ยก็เชื่อชีเปลือยทำตามทุกอย่างเลยนะคะ ก็ลงจากหลังม้าไปนั่งพนมมือริมหน้าผาแล้วก็เอา ไม้เท้าเนี่ยวางไว้ข้างๆตัว พอเห็นดังนั้นเนี่ย เห็นได้ทีชีเมียงเข้าเคียงข้าง กระซิบพางผลักตกหัวหกหายกระทบหินสิ้นแรงผิวแพลงกาย สวงทลายล้มซบสลบไป พอสุสาครวางไม้เท้าเรียบร้อยเนี่ยชีเปลือยก็ผลัก หัวสุสาครเนี่ยจนกระทั่งหัวทิ่มนะคะตกลงไปในเหวนะไป กระแทกกับก้อนหินนะคะแล้วก็สลบไป ต่อไป พอสุดสาครสลบไปนะคะ สลบไป นานมากเลย สลบไปถึงสามวันสามคืน พอฟื้นตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เพราะว่าถูกผลักตกลงไปในเหวนะคะ แล้วก็ เหมือนกับคิดถึงพระเจ้าตา คิดถึงพระฤาษี คิดถึงแม่อยากจะกินนม สุดสาครก็ร้องไห้นะคะ เสียอกเสียใจ เรียกพี่ม้านิลมังกร ให้ไปตามพระเจ้าตามาช่วย แต่พระเจ้าตาเอ่อม้านิลมังกรก็ไม่ได้ยิน เพราะว่า ชีเปลือยเนี่ย เอาไม้เท้าวิเศษ แล้วก็เอาม้านิลมังกรเนี่ยหนีไปแล้วนะคะ แล้วอยู่ๆนะคะ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ เพราะว่าพระเจ้าตาเนี่ยก็ มาช่วย สุดสาครอ่ะเดี๋ยว เรามาอ่านตรงนี้กันหน่อย ตรงนี้นะคะให้นักเรียนฝึกท่องให้เป็นบทอาขยานนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเปิดมานักเรียนก็มาท่องให้คุณครูฟังนะคะ คุณครู จะได้เก็บคะแนนตรงนี้เป็นเรื่องของการอ่านบทอาขยานเนาะ บัดเดียวดังงานเงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพา ขึ้นไปจน พ้นบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำ เหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวนด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่ง ใน น้ำใจ คน มนุษย์นี้ที่รัก อยู่สองสถาน บิดามารดารัก มักเป็นคน ที่พึ่งหนึ่งพึ่ง ได้ แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้ใครรักรักบ้างช่างช่างต่อ ให้รอบคอบคิดอ่าน นะร้านนะ รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอา ไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จทำสำแดง แจ้งคดี รูปโยคี หายวับ ไปกับตา จบแล้วนะคะสรุปก็คือพระฤาษีเนี่ยก็มาช่วยสุดสาครที่ตกลงไปในเหว ขึ้นไปบนภูเขาเหมือนเดิมนะคะพอพาสุดสาครขึ้นไปบนภูเขาเหมือนเดิมเนี่ยพระเจ้าตาก็สอนสุดสาครว่าอย่าไปไว้ใจมนุษย์อย่าไปไว้ใจคนนะคะเพราะว่าจิตใจของคนอ่ะมันลึก เกินกว่าที่จะหยั่งถึงนะคะถึงแม้เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ นี่อันนี้คือเถาวัลย์ หงิกไปก็หงิกมาคดไปก็คดมานะคะพระเจ้าตาบอกว่าถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน อ่ะก็คือเถาวัลย์ที่มันว่า คดเคี้ยวแล้วเนี่ย แต่ถ้าเทียบกับหัวใจคนเนี่ยก็สู้ไม่ได้แสดงว่าใจของคนเนี่ย คดเคี้ยว ยากแท้อย่างถึงยิ่งกว่านะคะพระเจ้าตาบอกต่อว่ามนุษย์นี้เนี่ย มี คนที่รักเราอยู่สองคนก็คือบิดากับ มารดาความรักของบิดามารดาเนี่ยมักจะส่ง ผลดีนะคะ พระฤาษีก็ยังสอนต่อว่า เอ่อ เกิดเป็นคนเนี่ยให้รู้จัก คิด นะคะแล้วก็พูดเจรจาด้วยนะคะแม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบใครรักเราก็ให้รักเขาด้วยแม้นใครเกลียดเราก็ให้เกลียดเขาด้วยไม่ต้องไปรักนะคะให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานนะรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชาอ่ะแต่พระฤาษีก็บอกว่า ความรู้ที่ดีที่สุดก็คือ รู้วิชาความรู้แต่มากกว่าการรู้วิชาความรู้สำหรับมนุษย์แล้วคือการรู้จักรักษาเอาตัวรอด นะคะ ให้สุสาครเนี่ย ตามไปเอาไม้เท้ากับชีเปลือยเถอะ ก็จะดีมากๆนะคะพอพูดจบพระฤาษีก็หายตัวไปแวบ ทีนี้ เรื่องที่เราเรียนเนี่ยนะคะ ก็จะจบลงที่ตอนนี้ก็คือตอนที่สุสาครเนี่ยถูกชีเปลือยผลักตกเหวลงไปแล้วก็ขโมยเอาไม้เท้าวิเศษแล้วก็ ม้านิลมังกรไปพระเจ้าตาก็มาช่วยพอมาช่วยแล้วก็สอนสุสาครว่าอย่าไปไว้ใจคนนะคะอ่ะทีนี้ให้นักเรียนมาดูหน้าสี่สิบ ให้ลอกโจทย์ข้อนี้ลงไปในสมุด นะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์ข้อสองลงไปในสมุด เขาถามว่าจากบทประพันธ์ตอนที่ว่าแม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านหน้าหลานหนารู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะเขาถามว่านักเรียนคิดว่าคำสอนข้างต้น เหมาะสมที่จะนำมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตปัจจุบันหรือไม่อย่างไร อ่ะนักเรียนก็เขียนตอบตอบ แล้วก็ขีดเส้นตอบนะคะ ทีนี้ เราไปดูความรู้เพิ่มเติมนะคะ พูดถึงนางเงือก นางเงือกเนี่ยมีตัวเป็นคนแต่มีหางเป็นปลานะคะเอ่อใน วรรณคดีไทยเนี่ยนอกจากเรื่อง พระอภัยมณีแล้วนะคะ ก็ ยังมีอีกหลายๆเรื่องเช่น นางสุพรรณมัจฉาจากเรื่องรามเกียรติ์ใน วรรณคดี ฝรั่งนะคะ ก็มีนางเงือกเหมือนกันเขาเรียกว่าเมอร์เมดอันนี้ก็เป็นจินตนาการของกวีนะคะ มีหางเป็นปลา มีกายท่อนบนเป็นมนุษย์ อันนี้ก็ เป็นความรู้เพิ่มเติม ต่อไปสัตว์ในจินตนาการตัวที่สองนะคะ นอกจากนางเงือกแล้วเนี่ยนางเงือกเป็นครึ่งคนครึ่งปลาเนาะก็ยังมีสัตว์ ที่ผสมกับมนุษย์ที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีอีกมีท่อนบนเป็น คน นะคะท่อนล่างเป็นนกนะคะเพศชายเรียกกินนร เพศหญิงเรียกกินรีอันนี้ก็เป็น สัตว์ผสมเหมือนกัน ต่อไป อีกตัวหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือ ม้านิลมังกรนะคะเป็นการผสมกันระหว่าง ม้า ที่เป็นสัตว์บกเนาะ ผสมกับสัตว์อื่นๆ เช่น ราชสีห์คชสีห์เป็นต้นนะคะหรือว่าอย่างที่ตัวของม้านิลมังกรเนี่ยก็จะมีเกล็ด เกล็ดเป็นสีดำเหมือนกับเหมือนกับปลาเนาะอันนี้ก็เป็น สัตว์เลือดผสม โอเคนะคะ นักเรียนคลิปวันนี้สั้นกว่าครั้งที่แล้วหน่อยนึง พอนักเรียนอ่านจบแล้วอย่าลืมนะ อันนี้คุณครูสั่งไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำศัพท์ ทั้งหมดเลยนะคะคำศัพท์แล้วก็ความหมายตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเลย ลงในสมุดของ ตนเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำ การบ้าน คำถามที่เป็นข้อๆที่ครูถาม ในเนื้อเรื่องนะคะทำอันนี้ ต่อ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ขอให้ทำให้ถูกให้หมดนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเรื่องอะไรเดี๋ยวเราว่ากันอีกที สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย